และวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบการใช้ไฟฟ้าแบบเพียวๆนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับซีดานนะครับ Volvo S90 นะครับ Recharge T8 All Wheel Drive ครับซึ่งรถคันนี้มีความแตกต่างจากรถอื่นมากพอสมควรเลย โดยเฉพาะระบบเครื่องยนต์แล้วก็ระบบขับเคลื่อนของเขาโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าเขาจะทำสมรรถนะได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ และเจ้า S90 ตัวนี้นะครับ มีชื่อเรียกกันว่า S90 Recharge T8 RW Drive นะครับ เขาเคลมกันไว้เลยนะครับว่าตัวนี้นะครับถ้าเป็น Full EV ก็คือ Pure EV วิ่งเนี่ย สามารถใช้ระยะทางได้ถึง 40 กว่ากิโลเมตรเลยนะครับ เราตีไว้ที่ 40 เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
Atomic.
โอเคนะครับ เริ่มออกเดินทางกันนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางจากซอยนวลจันทร์นะครับ เพื่อที่วิ่งไปที่สนาม S Space Pumper นะครับ เป็นสนามกีฬา Extreme ของผมนะครับ ก็ จะบอกเลยว่าในห้องโดยสารนะครับ มีความกว้างขวางนะครับใช้คำว่าโอโถงสบาย legroom ดีนะครับ แล้วก็ ความหรูหรานะครับ ลวดลายต่างๆตัว Material ที่ใช้ข้างใน โอเคครับ แล้วก็มาตรวัดต่างๆ ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ไม่มีความสลับซับซ้อนใด ๆนะครับ ก็ดูแล้วใช้งานง่ายเป็นมิตรนะครับ แล้วก็หน้าจอที่ควบคุมนะครับ หน้าจอเนี่ยอันนี้เป็นแนวตั้งครับ เป็นแนวตั้งก็เห็นสะดวกดีนะครับ แล้วก็ใช้งาน ไม่ค่อยมีปัญหา ซึ่งอาจจะไม่ต้องมีความคุ้นเคยมากก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็โหมดที่เลือกว่า จะเป็นเครื่องยนต์เปล่าๆหรือว่า Pure EV เปล่าๆหรือใช้ร่วมกันเนี่ยก็สามารถ กดเลือกตรงนี้ได้เลยง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็โจทย์คือระยะทางอยู่ที่นี่น่าจะประมาณ 40 กว่ากิโลเมตรเรากำลังทดสอบกันดูซิว่าสมรรถนะที่เขาบอกไว้เนี่ยมันจะใช้งานได้จริงอย่างไรบ้าง แล้วรวมๆนี่เป็นไง แต่จากการขับขี่แล้วนะครับ รอบๆตัวก็ทัศนวิสัยรอบรถนะครับ ก็ ดูดีครับไม่มีมุมอับนะฮะ แต่มีแปลกๆนิดนึงครับรถใช้คำว่ารถ luxury ขนาดนี้นะครับ การปรับพวงมาลัยนะครับ ยังต้องใช้คันโยกที่อยู่ข้างล่างอยู่นะฮะก็ ผมก็ไม่ติดครับ แต่ว่าหลาย ๆ คนอาจจะ พิจารณาว่าโอ้รถหรูแบบนี้ต้องปรับแบบนี้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมจะบอกเลยว่า โหมดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรถปัจจุบันที่สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องน้ำหนักครับ น้ำหนักเนี่ยนะครับมันจะเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเรียกว่า weight ratio คือweight ratio นี่คือน้ำหนักต่อแรงม้า หรือน้ำหนักที่รถจะต้องแบกเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะอย่างเช่นระบบไฟฟ้าที่ควบคุมการปรับพวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการ ใช้คำว่าอะไรอ่ะคือ มันจะต้องเพิ่มชุดควบคุมและมอเตอร์ที่สำหรับปรับก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างน้อยไม่มีก็ต้อง1ถึง2ถึง5กิโลนะฮะก็แล้วแต่ขนาดที่เขาออกแบบมา อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน แผนของการออกแบบที่พยายามควบคุมน้ำหนักรถให้เหมาะสมที่สุดเหมาะกับรถที่เป็น EV ช่วงที่เราปรับเป็น pure เนี่ยนะครับ ตรงมาตรวัดฝั่งขวาสุดเนี่ยนะครับ จะมีจอของ EV ขึ้นมาอันเล็กๆนะฮะก็จะบอกตำแหน่งเกียร์ นะครับ แล้วก็บอก พลังงานที่รถกำลังใช้อยู่ แล้วการบริโภค พลังงานของมันนะครับ ตอนนี้ก็ เกมมันจะมีแบบ ลักษณะเป็นตัวยาวๆ ตอนนี้อยู่กลางๆครับ กลางๆคือ ถามว่าใช้พลังงานไหมใช้แต่ใช้น้อยมากนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนาม S Space Pumper แล้วนะครับ ก็เป็นสนามกีฬา Extreme ของผมเองนะครับ ก็เป็นสนามกีฬาที่สามารถเล่นได้ทุกๆอย่างเลยที่เป็นกีฬา Extreme นะครับ ยกเว้นทุกอย่างที่มีเครื่องยนต์นอกนั้นเล่นได้หมดเลยนะครับ ก็จะบอกว่าการเดินทางมาที่นี่นะครับ จากระยะทางที่เราตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ 49 กิโลจุด2นะครับ ตอนนี้ ผมแอบขึ้นทางด่วนมา ระยะทางก็ลดลงเหลือประมาณ 36 กิโลกว่าๆนะครับ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ จะบอกว่าประหยัดมากๆเลย โดยพื้นฐานการทดสอบเนี่ยนะครับ เริ่มต้นที่ความเร็ว 0 จนถึง 140 หมายความว่าในระยะความเร็วอันนี้นะครับไม่ถึง 140 เนี่ย รถเนี่ยใช้ pure electric หรือ EV หรือไฟฟ้าเปล่าๆเลย อันนี้จะบอกเลยว่าเป็นมิตรกับผู้ใช้มากๆเลยนะครับ แล้วก็จากการทดสอบเนี่ยเขาเคลมไว้เลยว่า0ถึง100เนี่ยใช้ความเร็วแค่ 4.9 วินาที ถือว่าเร็วมากๆเลยสำหรับรถซีดานที่ไม่ได้เป็นรถสปอร์ตนะครับ และถ้านำรถไปทดสอบในสนามแข่งหรือสนามปิดนะครับ เคลมไว้เลยนะครับว่า0ถึง100 รถคันนี้วิ่งได้ประมาณ 4.9 วินาที ถือว่าเร็วมากๆเลย ด้วยแรงม้าทั้งหมด 407 แรงม้า ถือว่าสำหรับรถซีดานแบบนี้นะครับ พลังเนี่ยเหลือเฟือเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนตระหนักถึงกฎจราจรที่ทุกคนจะต้องพึง นึกไว้เสมอว่าไม่ว่าจะวิธีใดก็แล้วแต่ หรือเราจะขับรถแบบใดก็แล้วแต่ เราจะต้องเคารพกฎจราจรเอาไว้เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารถประหยัดแบบนี้เคารพกฎจราจร รักษาความเร็วตามที่ speed limit มีให้ รถคันนี้เป็นรถที่เป็นเพื่อนแท้สำหรับทุกคนได้เลยครับ และหลังจากทดลองขับไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการจราจรที่แออัดหรือว่าบนทางด่วนที่โล่งๆนะครับ จะบอกเลยว่าในการจราจรแออัดเนี่ย S90 Recharge T8 All Wheel Drive เนี่ยมีความคล่องตัวมาก ไม่ดูแล้วจากข้างนอกเนี่ยน่าจะเป็นรถที่ ใช้คำว่าเวลาจะเปลี่ยนเลน หรือน่าจะมีความ ใช้คำไหนดีอะน่าจะมีความอุ้ยอ้ายไหมเพราะว่าด้วยไซส์รถอะแต่บอกเลยครับว่าเป็นรถที่ขับสะดวกขับสบาย แล้วก็มีความคล่องตัวสูงในการจราจรแออัดนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยผมก็วิ่ง PLEV ก็คือเป็นไฟฟ้า 100%พอมาพูดถึงเรื่องการขับขี่เนี่ยในช่วงของบนทางด่วนเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า เป็นรถที่มีความเป็นสปอร์ตทั้งที่รถเนี่ยไม่ได้เคลม อะไรเลยที่เกี่ยวกับความสปอร์ตหมายความว่าในขณะที่ความเร็วที่เราใช้ อย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนเลน ความรู้สึกของพวงมาลัย ระบบช่วงล่างต่างๆเนี่ยนะครับทำงานกันได้อย่างดีแล้วก็สัมพันธ์กันมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วดูลักษณะรถแล้วเนี่ยน่าจะเป็นรถแบบเหมือน เป็นรถที่ใหญ่ๆ ต้องมีคนขับหรือเปล่าบอกเลยว่า ถ้าเราขับเองเนี่ยครับขับสนุกด้วยแล้วก็ขับง่าย วิ่งมาเนี่ยไม่เหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่า เป็นมิตรกับคนขับมากๆเลยครับ